อ้ำวันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศ
โอ้ยพี่สาวเราชวนส่วนตัวเราไม่มาไม่ได้เลยครับ
อ่า
เป็นไงเห็นบรรยากาศคนมานาน
เป็นไงบ้างได้เดินตลาดแล้วเป็นไงบ้าง
มาหาพวกพี่ก่อนนะครับก่อนจะเดินผมให้ความสำคัญกับพี่ๆสื่อนะครับ
อ้า
ว่าข้าวของก็หลากหลาย
เออหลากหลายนะ
ใช่คือครั้งที่แล้ว ที่ศรีนครินทร์นะครับ
อ่า
แม่ผมชอบมาก แม่ผมไปกับพี่ชายคนรอง แล้วก็แบบวันนี้แม่ดีใจมากได้มา ผมมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เดี๋ยวอาจจะต้องซื้อของกลับไปฝาก
อ่าอ่า อ่า
ปกติต่อชอบทานอะไรเวลามาเดินตลาดอะไรแบบเนี้ย
ส่วนใหญ่ผมอาจจะไม่ใช่ตัวต้นคิดเท่าไหร่แต่ว่าแบบถ้าในบ้านใครอยากกินอะไรก็บอกอะไรครับแล้วก็กินด้วยกัน
เรื่องทาน แล้วเมื่อกี้อ้ำแนะนำร้านไหนเป็นพิเศษไหมเอ้ยอะไรอร่อยอะไรแบบ
แต่ผมกับพี่อ้ำสายเดียวกันคือเราชอบกินเผ็ดแบบ มากๆอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ก็คงห้างแตกอีกรอบหนึ่งเห็นบรรยากาศแล้วดีใจกับอ้ำไหมว่าแบบเอ้ยประสบความสำเร็จ
ดีใจ โอ้บรรยากาศวันนี้ผมรู้สึกว่าต้องขอบคุณจะเรียกว่าลูกค้าหรือแฟนๆพี่อ้ำก็ตามครับผมรู้สึกว่าดีใจเวลาเห็นแบบ คนที่เรารักมีคนรักเยอะอะไรเงี้ยแบบมันน่าประทับใจมากแล้วก็ ย้ำจริงๆพี่เขาตั้งใจทำมากๆเขาคุยกับผมแบบหลายทีแล้วแบบเราสัมผัสได้ตลอดเลยว่าแบบเฮ้ยเขาเกรงใจเขา respect ทุกคนแล้วเขาพยายามทำให้มันออกมาแบบดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เลย
อ่า
ขอย้อนถามเห็นพี่อ้ำโทรไปชวนแบบว่า
อ่างาน
ด้วยตัวเองด้วยเลยพี่อ้ำโทรไปชวนด้วยตัวเอง
ใช่ ก็ มันผมว่ามันเป็นสิ่งน่ารักของ relation พวกเราแหละในการที่แบบว่าทุกปีอย่างน้อยเราก็จะมี กิจกรรมที่เราเจอร่วมกันอยู่แล้วตอนปีใหม่อะไรต่างๆเนี่ย ก็ ไม่รู้ผมรู้สึกว่าเรารักและเราเคารพกันมากๆจริงๆ
อ่า
งานมีถึงวันที่10
ฝากหน่อยใครว่างก็มาเดิน
ชวน มาอุดหนุนพี่สาวเรางานธุรกิจพี่สาวเรา
ก็ เริ่มแล้วนะครับสำหรับตลาด AumAum ครั้งที่2ก็จากวันนี้ไปอีก7วัน Limited Time นะครับก็อย่าพลาดเซ็นทรัลลาดพร้าวครับฝากด้วยครับ
เมื่อกี้กับพี่อ้ำเห็นแบบเคมีเคใจอะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสแบบว่า
เล่นละครด้วยกันไหมต่อ
มีผลงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอบได้ในส่วนของตัวเองเท่านั้น
เออ
เป็นไม่มีกำแพงในการร่วมงานอยู่แล้วหมายถึงว่าถ้ามันมีสิ่งที่เหมาะแล้ว work ผมทำทั้งหมดครับ
แต่ว่ากับพี่อ้ำปกติก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะมีไปปาร์ตี้ในแก๊งพี่นางเอก
ใช่ ใช่จริงๆก่อนหน้านี้ผมว่าเราก็เคยร่วมงานเล็กๆกันมาบ้างอะไรเงี้ย
โอกาสที่จะเป็นไปได้นี่เราต้องมีอะไรแบบเป็นปัจจัยหลักๆเลยอะคะต่อ
คนสร้างโปรเจกต์ครับ ใช่ครับ
ถ้ามีใครติดต่อมา เรายินดีเลยใช่ไหม
อุ้ยเขาเก่งเราก็ต้องอยากทำกับคนเก่งเอาจริงๆแล้วมันก็จะช่วยทำให้เราเก่งขึ้นด้วย
เพราะหลายๆคนพอเห็นแบบ moment แบบเนี้ยเขาก็ลุ้นแล้วแหละว่าแบบจะมีโอกาสร่วมกันไหมผลงานไม่ใช่
โมเมนต์อะไรอ่ะพี่มันไม่มี
เดินมาคู่กัน
วนมาร่วมงานก็น่ารักดีอะไรแบบนี้
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณ ดีใจที่ชอบครับดีใจ
อ่า เอาแล้วอัปเดตของเราหน่อยตอนนี้โปรเจกต์ของต่อมีอะไรบ้างคะ
ครับ ตอนนี้สิ่งที่ตัดผมเพื่อไปทำมาก็เสร็จแล้วครับอยู่ในช่วง post production แล้วแต่ว่า ต้องรอขั้นตอนการตัดต่อแล้วมันก็อาจจะมี อีกหลายขั้นตอน ซึ่งยังระบุเวลาที่แน่นอนไม่ได้แต่ว่ายังอยากให้รอครับ
ตอนนี้ก็กลับมาผมยาวได้แล้ว
ใช่แต่ว่าก็คงอาจจะแบบ ยังดูอยู่ว่าจะไว้ไปถึงประมาณไหน
แฟนๆเรียกร้องแบบไหนบ้างพี่ต่อแบบว่าให้ผมยาวหรือผมสั้นเหมือนเดิม
อุ้ยพี่ให้ผมเรียกร้องตัวเองเถอะผมไม่ได้เปลี่ยนทรงผมมา
10 กว่าปีเหรอ
เกือบ10
เออ
เกือบ10
แต่ว่า
ตั้งแต่มีผมก็ไม่มีพี่ๆคนไหนยอมให้ผมตัดอีก
เดี๋ยวมีคนแซวไหมเด็กลงเยอะมากกับทรงนี้
ผมว่าไม่ใช่คำแซวนี่คือคำชมครับ
อ่ะ เขาแซวส่วนใหญ่หายไปกี่ปีอายุลดลงไปกี่ปี
ล่าสุดไปกินข้าวแล้วเจอเทศ ไทยอายุผมแบบผมอยากจะกอดเขาไปแบบสักสัปดาห์หนึ่งอะอะไรเงี้ยแบบว่าดีมาก
แต่เราชอบใช่ไหมคะลุคนี้
ชอบนะครับ
เราชอบไหม
จริงๆตอนตั้งแต่ skinhead ก็ชอบแล้วก็ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเราได้เปลี่ยน mood บ้าง คือบางคนก็จะชินกับผมที่ผมยาวประมาณเนี้ยอะไรเงี้ยมาตลอดครับ
ก็รอลุ้นโปรเจกต์เราด้วยอนาคต
ใช่ฝากรอด้วยนะ
ต่อครับอย่างเห็นล่าสุดไปร่วมงาน MV กับศิลปินจากไต้หวัน
อ๋อโจลินครับ
เป็นไงบ้างพี่
ประสบการณ์ใหม่แล้วก็ดีด้วยแบบ professional แล้วก็ฝากไปฟังด้วยนะครับชื่อเพลง Pillow ครับ เป็นศิลปิน เรียกว่าศิลปินจีนครับ
ตอนที่ทำงานกัน
เป็นยังไงบ้าง
การทำงานเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าวิธีการไม่ต่างครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าความ professional มันอยู่ที่ตัวบุคคลมันอาจจะไม่ใช่เรื่องว่าประเทศไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าดีเขาน่ารักกับผมมาก อะไร
มีเก่งไหมพี่ตอนถ่ายทำ
เก่งแต่ว่าตอนพอเจอพี่เขาก็คือ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดตอนแรกเราก็แบบอุ้ยเก่งแต่พอเจอปั๊บเขา ก็ละลายพฤติกรรมกันได้ดี
เก่งนี่คือแบบที่แบบเพราะเราไม่เคยแบบเจอกันมาก่อนเราคาด
ใช่
หวังว่าแบบเขาจะเป็นยังไงอะไร
ใช่แล้วก็แบบเหมือนเราก็แอบเสพเพลงเขาก่อนที่เราจะทำงานแล้วรู้สึกว่าโอ้ย ดูเป็น artist แบบ กว่าเราเยอะเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเราก็กลัวแบบเอ๊ะเราคุยกับเขารู้เรื่องไหมนะภาษาเราก็อาจจะไม่ได้เก่งมากอะไรเงี้ย
ติดตามได้เนาะ
ติดตามได้ครับ
โอเค
จ้ะขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับเกิดเลยนะคะ
เสิร์ชค่ะพี่ต่อ
เอาต่อครับพี่ก่อนลูกหนึ่งหนึ่งสองดีแล้วเก็บไว้วันเสาร์ปะ
พี่ต่อกล้องนี้จ้า โอเคเดี๋ยวสอง